เดี๋ยว EP นี้จะมาพูดถึงเรื่องการเสริมตัวหน่อย และการที่เรากำลังจะถ่ายคนออก ก็คืออันดับหนึ่งอะที่เรากำลังจะเสียเดอะบรอยน์ไปเนี่ย แล้วเราก็ต้องมาเฟ้นหาพยายามตามหาฟลอเรียน เวียร์ตซ์ มอร์แกน กิบส์ไวท์ อะไรก็ช่างที่เราพยายามจะหาคนมาแทนเดอะบรอยน์เนี่ย ถามว่าเดอะบรอยน์เนี่ยมันเพิ่งอายุ 33 เนี่ยโรนัลโดมันเล่นถึง 40 เมสซี่ก็ 30 ปลายๆแล้ว ถามว่าทำไมมึงเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่ทุกวันนี้ว่าเดอะบรอยน์มันมีคลาส มันไม่ใช่นักฟุตบอลมาลองกองแกง มันเป็นนักฟุตบอล world class ถึงมันจะอยู่แบบท้ายๆของอาชีพ แต่มันก็ยังโชว์ศักยภาพให้เห็นว่า เฮ้ย มันยังเล่นบอลในระดับสูงได้ อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงทุกนัดหรอก แต่มันอาจเป็นมันก็เป็นสำรองที่แบบว่า เป็นสำรองที่แบบว่ามี world class มีคำว่า คลาส อยู่ในตัวเองอะมึงไม่ต้องการเหรอแบบว่าเวลาเกมตื้อๆตันๆคิดอะไรไม่ออก นักฟุตบอล world class อย่างเงี้ย จะลงมาแก้เกมให้มึงเนี่ยมึงไม่ต้องการเหรอแบบเนี้ยจำเกมที่บุกไปชนะนิวคาสเซิล3-2ได้ไหมนัดนั้นเควิน เดอบรอยน์เพิ่งหายเจ็บกลับมาและเป๊ปมันเอาไปเป็นตัวสำรอง และเกมนั้นแมนซิตี้เบร์นาโดยิงเข้าอย่างสวยเลยไขว้เข้านำเขา 1-0 หลังจากนั้นโดนทั้งอิซักโดนทั้งอะไรไม่รู้เขากลับมาพลิกแซง 2-1 แมนซิตี้ทำอะไรไม่ได้เคาะบอลกันโง่เลยเคาะบอลกันไอ้เหี้ยบ้าบอคอหมูย่างเลยเคาะไปนะมึงให้กูกูให้มึงไอ้เหี้ยเคาะกันจนรองเท้าสตั๊ดสึกหมดแล้วไอ้สัตว์ทำเหี้ยไม่ได้ สุดท้ายอึดอัดกดดันตัวเองทำอะไรเขาไม่ได้เปลี่ยนเอาเดอะบรอยน์ลงไป และเป็นไงภายในไม่กี่นาทีเดอะบรอยน์แม่งทำประตูได้ยิงเข้าไปอย่างสวยโชว์คลาส และทำให้ตีเสมอ 2-2 แล้วนะ ลูกสุดท้ายนาทีทดแบบ90 บวก 2 หรือบวก 3 เนี่ยเดอะบรอยน์เปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษให้ออสการ์บ๊อบยิงเข้าไปอย่างสวยพลิกชนะ 3-2 ก็ไม่ใช่เพราะมันหรอกเลยพวกมึงถึงชนะกลับมาได้เนี่ยไม่ใช่คลาสฟุตบอลของมันเหรอแมตช์นั้นมันได้ Man of the Match ด้วย ลงไปนาที67มั้งถ้ากูจำไม่ผิดเนี่ยเวลาและซิตี้มึงเล่นบอลเนี่ยใช้ ball control เนี่ยมึงเคาะบอลกันไปเคาะบอลกันมาเนี่ยแล้วถ้ามึงไปเจอเกมรับแน่ๆเนี่ยอย่างล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันมึงยังไม่มีปัญญาเอาชนะเขาเลยเคาะกันแม่งเคาะโง่เลยสัตว์เคาะจนเข่าขึ้นเลยไอ้เหี้ยกดดันตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยมึงควรจะต้องมีพวกฟุตบอล world class ไว้ในทีมเพื่อแก้เกมเลยมึงควรจะต้องมีไพ่ตายอาจจะไม่ต้องลงแม่งตั้งแต่นาทีที่1หรอกอาจจะให้มันลงสัก30นาที25นาทีเพื่อไปแก้เกมให้มึงก็ได้หลายๆคนอาจจะมองโอ้โหเฮ้ยมึงก็ต้องเข้าใจดิสโมสรเขาก็ต้องถ่ายเลือดเพราะว่าสโมสรมันทำมาแบบเนี้ยพวกมึงถึงประสบความสำเร็จสำเร็จคุยอะไรถ้ามึงไม่มีพวกเดอะบอยนะมึงจะมาถึงจุดๆนี้ไหมตอนยังไม่มีอะไรเนี่ยแหมพูดพอเวลาพวกมึงมาประสบความสำเร็จได้ถ้วยที่มึงอยากได้มึงได้ทุกนู่นได้รางวัลนู่นรางวัลนี่ตามที่มึงอยากได้พอปรากฏว่าเดอะบอยมันเริ่มมีอาการเริ่มเจ็บบั้นปลายชีวิตมึงจะมาตัดหางปล่อยวัดมันอย่างนี้เหรอ เฮ้ยกูว่ามึงควรจะส่งมันสวยๆหน่อยเปล่า และอีกอย่างเนี่ย มึงไม่ยื่นสัญญาให้มันจนมันเหลืออีกเตะในลีกอีก 2-3 นัดเนี่ยมันจะหมด ฤดูกาลแล้วของพรีเมียร์ลีกอะ และเนี่ยมัน มีข่าวว่ามันไปคุยกับนาโปลีแล้ว และข่าวที่แบบว่าแมนซิตี้บอก เนี่ยกำลังจะยื่นอีก1 ปีให้เดอะบอยเนี่ยแบบเพื่อให้อยู่เป็นคือกูบอกให้นะกูเชียร์ให้เดอะบอยแม่งไปนาโปลีเลยและกูมั่นใจด้วยว่าเควินเดอะบอยแม่งไม่อยู่ต่อหรอกแมนซิตี้เนี่ย เพราะว่าอะไรไอ้เหี้ยตอนที่กูอยากอยู่เนี่ย มึงแม่งไม่ยื่นโอกาสให้กู พอจะท้ายฤดูกาลเหลือไม่กี่นัดเห็นว่ากูยังพอเล่นได้เอ้าจะมายื่นอีกปีนึงให้กูไอสัตว์เหมือนไม่เชื่อมั่นในตัวกูอ่ะ มึงเข้าใจความหมายปะเป็นกูอ่ะกูรู้สึกน้อยใจนะว่ากูทำอะไรให้สโมสรตั้งเยอะ แค่กูมีอาการเจ็บเนี่ยแล้วพอกลับมากูแบบ ไม่ค่อยฟิตหน่อยอายุเยอะหน่อยก็จะมาตัดหางปล่อยวัดกูแบบนี้แล้วมาอ้างว่าถ่ายเลือดเนี่ย คือเป็นกูกูก็ไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย กูหนุนให้ยังไปอยู่กับลูกากูหนึ่งนาโปลีเขาให้ตั้ง2 ปีบวก1 ปี เนี่ยคนเห็นค่าอยู่ตรงนี้คนแม่ง หลายๆลีกเนี่ยเขาเห็นถึงคลาสเห็นค่าของนักเตะ แต่สโมสรมึงเนี่ยคิดเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย ปล่อยตำนานต่อขยายออปชั่นกุนโดกันมึงขยายหาพ่อมึงอะ ทุกคนลองคิดดูแล้วกันว่ามันจริงอย่างที่กูพูดไหมแบบ ไอ้เหี้ยมึงน่าน้อยใจนะเว้ย กูทำอะไรให้สโมสรตั้งเยอะแหมกูผ่าตัด ตรงขาตรงเหมือนแฮมสตริงเนี่ยกลับมาเนี่ย แล้วกูไม่ค่อยฟิตเพราะไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีการเรียกฟิตหน่อย ไอ้สัตว์มึงดูอย่างโจต้าดิเหี้ยลิเวอร์พูลเจ็บกลับมาเนี่ยเหี้ยแม่งเป็นฤดูกาลกว่าจะฟอร์มจะกลับมาเนี่ย ไอ้เหี้ยเดอะบอยเนี่ยมันไม่กี่นัดเองมันก็กลับมายิงได้อะไรได้แล้วแค่ว่าอายุเยอะมันอาจจะไม่ได้วิ่งเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยมึงก็แต่นี่จะเก็บไว้เป็นไพ่ตายอะไรมึงคิดเหี้ยอะไรของมึงอยู่เนี่ย แล้วก็ไปจะไปเอากิฟไว้และข่าวล่าสุดกูดู ที่ไปเอากิฟไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากิฟไว้มันมีความเป็นผู้นำ มันมีการสั่งการตอนเล่นอยู่ในทีมมันมีภาวะการเป็นผู้นำการเติมไปยิงคุย เดอะบอยกับกิฟไว้เนี่ยมันคนละระดับเลยมึงเลิกพูดไปได้เลยว่ามาแทนเดอะบอยคนละระดับ และไหนจะฟอร์เรนเวียตอีกโอ้โหฟอร์เรนเวียตนี่เล่นตัวจริงๆพ่อแม่มาคุยกับแมนซิตี้มีข่าวว่าไปคุยกับลิเวอร์พูลอีกมีอะไรทั้งบ้านคือตอนเนี้ยคือกูฟอร์เรนเวียตเนี่ยคือกูพูดตรงนะ คือถ้ามึงไม่มากูก็ไม่ได้ว่าเสียใจเหี้ยอะไรเลยกูเอาโฟเดนเล่นก็ได้ เพราะตอนเนี้ยปีกซ้ายกูว่ามามุดกูครองอยู่แล้วปีกขวาจะเป็นซาวินโยจะเป็นอะไรเงี้ยกองกลางเนี่ยกูเอาโฟเดนกูเล่นก็ได้ ถ้ามึงจะดูเยอะขนาดนี้คือ มึงไม่ต้องมาละ ถ้ามึงมาโอเคกูดีใจคือความสามารถมึงอาจจะช่วยทีมกูได้แต่ถ้ามึงจะมาเล่นแบบดูนู่นเดี๋ยวดูก่อนทำเป็นลีลาลีลาทำเป็นเหมือนมีทางเลือกเยอะก็คือเชิญ เนี่ยในสายตากูเนี่ยกูว่าโอโม่กับฟาเบียนลุยเนี่ยกูชอบ มีใครคิดเหมือนกูปะฟาเบียนลุยเนี่ย ไม่งั้นก็ วิตินยาเนี่ยของ PSG อ่ะกูโคตรชอบเลย เอามาครองบอลเปิดบอลเนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยกู เปิดให้ฮาแลนด์เปิดให้มามูดเนี่ยกูอย่างชอบ ถ้ามึงไม่มาเนี่ยกูไปเอาอย่างงู้นก็ได้ คือการเสริมทัพเนี่ยพอแมนซิตี้มันหาตัวเท่าเดอะบอยไม่ได้เนี่ยมันก็พยายามไปหาตัวนู้นตัวนี้แล้วก็พยายามแบบไม่ให้ตัวเองเสียหน้าไงแมนซิตี้อ่ะโอ้ยไอ้นี่มันเด่นเรื่องนี้มันเด่นเรื่องนี้คือมึงขาดมึงเสียใครไปอ่ะ เดอะบอยมันเล่นตำแหน่งอะไร สไตล์มันคือไหนมันเปิดบอลแล้วมึงไปเอากิฟไว้แล้วบอกว่า อาจจะเปิดบอลวิสัยทัศน์ไม่เท่าเดอะบอยแต่มันเป็นเรื่องภาวะผู้นำภาวะผู้นำอะไร มึงจะเอาไปชี้แล้วบอลจะวิ่งตามนิ้วไปไง สโมสรเนี่ยพูดออกมาได้ยังไงว่ามันมีภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยเหมือนพวกเดอะบอยอะไรเงี้ยกูจะบอกให้นะ กูดูฟอร์มฟอเรสต์เนี่ยมาหลายนัดเหมือนกัน ส่วนมากไอ้ที่กิฟไว้เขาก็จะสไตล์เลี้ยงเลี้ยงเสียบอล เลี้ยงเลี้ยงเสียบอลเปิดเกินเกินหรือว่าเพราะแล้วเปิดเกินเกินเพราะอะไรมึงมีคริสบูธ มึงมีโอดอย มึงมีพวกเนี่ยคอยช่วยมึงพวกที่มีความเร็วเนี่ย แต่มึงไม่ได้รู้ว่าแมนซิตี้กูเนี่ย ไอตัวมีความเร็วเนี่ยมันมีไม่กี่ตัว ส่วนมากแมนซิตี้กูเนี่ยพักหลังเนี่ยปีกก็เลี้ยง กองหน้าก็เริ่มเลี้ยงอะ มามูดก็เลี้ยงโดกูก็เลี้ยงซาวินโยก็เลี้ยงมึงจะเอาตัวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาอยู่กับตัวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไงกูต้องการตัวเปิดบอลแม่นๆไอสัตว์ กิฟไว้เนี่ยถ้าเทียบกับวิตินยาเนี่ยของเปเชนโอ้โหคนละเรื่องเลย วิตินยาแดกขาดไอสัตว์แล้วกูถามหน่อยว่ากองหลังเนี่ยสิ่งที่กูอยากได้ที่สุดเนี่ยมึงรู้ว่าคืออะไร แบ็คขวา ตอนเนี้ยข่าวล่าสุดคือเอซีมิลานเขาจะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญากับวอลเกอร์เนื่องจากวอลเกอร์เหมือนไปผ่าศอกมาแล้ว น่าจะเรื่องฟอร์มในการเล่นก็เริ่ม drop ลงเขาเลยไม่ขยายออปชั่น และ พอวอลเกอร์ไม่ขยายออปชั่นฤดูกาลหน้าวอลเกอร์ก็จะต้องกลับมาแมนซิตี้ ซึ่งฟอร์มมัน drop แน่ๆและเนี่ยปีกขวาเนี่ยล่าสุดมันกูเพิ่งได้ยินข่าวว่าจะไปเสริมตัวจากอะไรนะเวสลีย์หรือยังไงนะจากฟลาเมงโก้เนี่ย เอามาเถอะเอามาเลย30 ล้านปอนด์อะไรมาเอามาเลย คือถ้าฟลอเรนเวียต150 ล้านและมึงยังทำมันเดี๋ยวดูนู่นเดี๋ยวดูนี่เอาพ่อแม่มาคุยแล้วยังแบบเดี๋ยวขอดูมึงจะขอดูเหี้ยอะไรบาเยิร์นมันไม่จ่ายมึงหรอก150 ล้านอะ ลิเวอร์พูลถ้ามันเอาฟิมปงนะมาแทนเทนอะมันจะเอาเงินมาจ่ายมึง เพราะฉะนั้น มันมีแต่แมนซิตี้เนี่ยที่เต็งเนี่ยกูจะบอกให้ แต่ถ้ามึงยังทำเป็นอุ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคือเชิญกูไม่เอา กูไม่ง้อกูบอกให้แมนซิตี้กูเล่นบอลระบบนะกูจะบอกให้ และแมนซิตี้กูถ้าอยู่ในมือเป๊ปอะ กูเข้าใจว่าเดี๋ยวสักวันถ้ามันเป็นบอลแท็กติก อาจจะมีส่วนหนึ่งที่แบบพึ่งพาพรสวรรค์ของนักเตะอย่างโรดี้อย่างอาร์ไฮแลนด์เงี้ยแต่ถ้าไม่มีมึงอ่ะกูเชื่อว่าทีมกูก็ไปได้ อันนี้คือกูไม่รู้นะแฟนแมนซิตี้อาจจะมองหุ้ยมึงมาพูดนี้ได้ไงเราอยากได้มาเรนเดอร์บอยเอ้าก็มึงเลือกที่มึงจะไม่ต่อสัญญากับเขาเองไอ้เหี้ย ตัวดีๆเล่นได้อีก 2-3 ปีไอ้สัตว์แม่งไม่ต่อแม่งไม่ยื่นแม่งไม่คุยไม่เหี้ยเลยสมควรแล้วสโมสรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูอ่ะบอกให้นะว่ากูแฟนซิตี้นะแต่หลังจากที่กูดูมาหลายอาทิตย์แล้วเป็นเดือนแล้ว กูว่านะ กูอ่ะอยากให้เดอะบอยไปนาโปลี ให้ไปอยู่กับทีมที่แบบเห็นค่าในตัวมันนะ ถามว่าอยากให้มันแขวนสตั๊ดที่แมนซิตี้ไหมอยากให้มันอยู่ต่อไปกูอยากให้อยู่อยู่แล้วคือซิตี้อยากให้อยู่อยู่แล้วมึงเข้าใจปะ แต่พอกูเห็นสโมสรทำกับมันแบบเนี้ย ปล่อยมันไปเถอะเดอะบอยให้เดอะบอยมันไปเถอะ ให้ไปอยู่กับทีมที่เห็นค่ามันดีกว่า แหมพอเห็นว่าแบบมันยังพอเล่นได้เหมือนอะไรเงี้ยถ้ามันยื่นปีนึงเดี๋ยวจะไปยื่นปีนึงให้อยู่เป็นทิ้งตัวคุยเหรอไอ้เหี้ยดีแล้วให้ดีแล้วเดอะบอยมันไปไอ้สัตว์สมหน้ามึงและกูจะบอกให้นะการตัดสินใจผิดพลาดของมึงที่มึงไม่ต่อเนี่ย กูว่าในใจลึกๆของเดอะบอยเนี่ย มันก็รู้สึกน้อยใจสโมสรมึงเชื่อกูเถอะ ปีนึงที่มึงอาที่ข่าวบอกว่ามึงจะยื่นให้มันอ่ะกูว่ามันไม่ต่อ และมันจะไปนาโปลีอย่างที่กูพูดเพราะมึงเลือกที่จะ ตัดหางเขาและสุดท้ายเนี่ยคือกูไม่รู้ว่าแฟนแมนซิตี้คนอื่นจะคิดยังไงนะแต่ส่วนตัวกูเนี่ย กูอาจจะมองว่า เฮ้ย กูอยากให้เดอะบอยแม่งไปนาโปลีว่ะ ไปอยู่กับทีมที่เขาเห็นค่ามันอะ และไอ้เหี้ยฟลอเรนเวียตเนี่ย กูอยากให้บาเยิร์นแย่งแม่งไปเลย ส่วนเบรโดแม่งไปบาร์ซ่าตามที่มันหวังไว้ และมึงได้กิฟไว้มา ดูดิฤดูกาลหน้าเนี่ย กูบอกให้ฤดูกาลหน้ามึงไม่ได้แชมป์แน่ๆถ้ามึง เป็นแบบที่กูพูดเนี่ย กูฟันธงเลยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นทีมแบบที่กูพูดมึงไม่ได้แชมป์แน่ๆต่อให้มึงมีฮาแลนด์มามูดด้วย จะได้ให้บอร์ดบริหารมันเป็นบทเรียนว่า เฮ้ย การตัดสินใจผิดพลาดเนี่ย แล้วใช้เหตุผลไอ้การแบบถ่ายเลือดเนี่ย มาเป็นข้ออ้างเนี่ย กูจะบอกให้ว่าเฮ้ยมึงคิดผิด จริงๆอ่ะมึงเอาแค่อายุเดอะบอยเนี่ย อายุเดอะบอยกับฟอร์มหลังจากอาการบาดเจ็บเนี่ย มาเป็นเกณฑ์วัดสัญญามัน อุ้ยอายุก็เยอะแล้วแหมเจ็บด้วยแล้วไม่ค่อยฟิตด้วย เฮียค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์แม่งตั้ง เกือบ 400,000 อย่างเงี้ยไอ้เฮียแม่งเอามันออกแล้วไปเอาตัวที่แบบว่าค่าเหนื่อยน้อยๆดีกว่ามั้งอะไรเงี้ยมึงคิดผิดกูจะบอกให้ ความคิดโง่ๆของพวกมึงเนี่ย และคนอื่นมึงไม่ต้องมาพูดว่าเฮ้ยกับ สโมสรเขาบริหารอย่างนี้แหละทีมหนึ่งประสบความสำเร็จ และทีมที่มึงประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่มีเดอะบอยเรื่องอะไรที่มันทำให้มึงเนี่ย หลายสิบปีเนี่ยที่มันแบกพวกมึงมาเนี่ย พอถึงบั้นปลายอาชีพ มึงต้องส่งมันสวยๆได้แล้ว ฤดูกาลนี้ไม่ได้แชมป์อ่ะเฮ้ย ยื่นมาอีกสักปีหนึ่งฤดูกาลหน้าได้แชมป์มันจะได้ถือถ้วยพรีเมียร์ลีก จบ กับสโมสรไปอย่างสวยๆไอสัตว์นี้แม่งพอเขาอายุเยอะหน่อยแปลกมึงไม่ยื่นไม่คุย กูอยากให้เป็นอย่างที่กูพูดเหลือเกินไอ้เหี้ยฤดูกาลหน้าจะได้เป็นบทเรียนของพวกมึง